อ่านะครับ อัปเดตบ้านสวนเด็กซนกันอีกรอบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ดู อ่าที่เราเลี้ยงไส้เดือนไว้นะครับ เราจะเลี้ยงไส้เดือนไว้เพื่อที่จะเป็นอาหารกุ้งในระยะห้าเซนขึ้นไปในอนาคตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะ ไปดูบ่อไส้เดือนหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือไส้เดือนเนี่ยเราได้ดำเนินการ เพาะไว้แล้วนะครับ แต่ จะไปดูกันว่า เอ๊ะมันมีมูลไส้เดือนมากขึ้นแล้วยัง ไอตัวไส้เดือนเนี่ยเราจะต้องหาเก็บตอนกลางคืน เพราะมันจะขึ้นมาขี้เขาเรียกว่าขึ้นมาทำกิจกรรมอะ แต่ตอนกลางวันอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาขี้ไส้เดือนก่อนนะครับ นี่คือโรงเรือนไส้เดือนที่อัปเดตที่เห็นเป็นกระสอบนี้ก็คือ ขี้วัวนะครับ ขี้วัวหรือว่า bedding ที่อยู่ของไส้เดือนเราสั่งมา เราต้องสั่งมาทีละเป็นรถก็สิสามสิบกระสอบขึ้น ตกกระสอบละห้าสิบห้าบาท แต่ถ้าไปซื้อตามร้าน เนอร์เซอรี่ทั่วไปก็ก็ขายเจ็ดสิบ นี่ก็เราก็สั่งมา จากสายโดยตรงเลย สั่งโดยตรงเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ฮะ มันก่อนที่นำเสนอตอนนี้เราจัดการหล่อน้ำอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการป้องกันพวกมด นะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้ลักษณะของมัน นะครับ เที่ยงทีเราก็จะใช้สายยางสูบ เปิดน้ำ ฉีดคล้ายๆกับให้มันเป็น เขาเรียกว่าให้มันเป็น ฝนเป็นฝน ฝนเล็กๆอ่ะเดี๋ยวลองมาดูบ่อนี้ก่อน ผมจะเริ่มทีละบ่อ เราก็จะมีพวกกระบ้งกระเบื้องเนี่ยครับ กระเบื้องเนี่ย นี่คือขั้นตอนของการเอามูลไส้เดือนไปใส่ พืชผลพืชผักของเรานะ เพราะว่าเราก็ ประมาณว่าเราปลูกแตงปลูกถั่วปลูกอะไรเงี้ยฮะ เราก็จะได้เก็บพวกมูลไส้เดือน เพียวๆเลยมาใส่ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าเป็นยังไงมั่ง ส่วนตัวไส้เดือนที่จะใช้เลี้ยงกุ้งแม่น้ำต้องอีกสักระยะหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ลูกกุ้งแค่สองเซน อ่าไหนมาดูกันสิโอ้ก็ย่อยได้ในระดับหนึ่ง ย่อยได้ในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงโอ้โหมีเชื้อราขึ้นด้วย เออก็ยุ่ยอยู่นะแต่ไม่ถึงกับขั้นขั้นจะยุ่ยมาก ก็ถือว่าเขาก็ขึ้นมา ขี้ได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ นี่ที่อย่างเงี้ยคือใช่เลย นี่มูลไส้เดือนทั้งนั้น ขอดูนิดนึงอ๋อ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยยุ่ยดีเลย อืม โอ้โห ไปไหนแล้วเนี่ย มันก็ยุ่ยดีนะมันต้องมีตัวเลยจริงแล้ว อ่ะนี่ไงเจอแล้ว ไปดูหน่อยสิอ่านี่ไงเจอแล้วครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย ถือว่าก็ไม่เท่าไหร่อยู่นะต้องคงต้องเลี้ยงกันอีกสักระยะนึงแล้วดูแล้ว อืม ผมว่ายังไม่เป็นมูลไส้เดือนดีที เดี๋ยวผมก็จะ เอาอันต่อไปดีกว่า ก่อนที่จะใส่ ต้องใช้วิธีแกะออกทั้งหมดแล้วดูแล้ว ต้องมาวางที่พื้นกันเลย เอาละครับแป๊บนึงเดี๋ยวตั้งกล้องดูก่อน อืม แกะหน่อย มาดูสิ ที่ต้องรื้อสามอันแรกนี้ก่อนเพราะว่าเราลงครับลงแรกเลย ยังไม่ถึงเดือน มันก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นเยอะก็ได้ เป็นไปได้ นี่นะครับ มาดูกันหน่อยอยู่กันยังไงพวกเธอโอ้โหสแลนไว้ป้องกันพวก เดี๋ยวดูสิ อ่ามาดูบ่อสองบ่อสามโอ้ยใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีมดมากวนใจเลยโอ้โห อือหือนี่ไงไส้เดือน ก็เป็นมูลไส้เดือนดีนะผมว่าอืม พวกข้างบนนี้เรากวาดได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกวาด อืมเก็บได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยโอเค ดูสิ อืมนี่เขาเรียกว่ามูลไส้เดือนเลยนะครับเนี่ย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 อย่างนี้เลยอันนี้คือเนื่องจากว่าขี้วัวนี่มีเมล็ดพืชเมล็ดหญ้าพอมีแสงเล็ดลอดเข้ามาเขาก็งอก เป็นอะไรที่เป็นปกติโอ้ผมอยากได้ขี้ไส้เดือนก็ได้สมใจ ส่วนตัวไส้เดือนเดี๋ยว ดูอาการก่อนเป็นไง ยังไงเธอยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ตัวมันอย่างนี้ครับ ไส้เดือนที่ใช้นี่เป็นพันธุ์ African Nightcrawler มีเที่ยวตอนกลางคืน ใช้ได้เลยดู นี่คือมูลไส้เดือนนะครับนี่ original เลยอย่างนี้เอาไปหมักนี่โอ้โหรดน้ำนี่สุดๆนะดู อืมกลางวันนี่เขาจะร้อนนะแล้วเขาก็จะลงไปข้างล่างลึกเลย แต่กลางคืนเนี่ยถ้าเราจะเอาไส้เดือนไปให้กุ้งก้ามกรามกินเนี่ยเราต้องมาจับตัวเขาตอนกลางคืน ตอนกลางวันนี้เขาจะอยู่ข้างล่าง เอาละ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ตักใส่ นี่ครับเพื่อที่จะไป ใส่ผัก ดูสิ เราก็กวาดข้างบนนะครับอย่างเงี้ยเราก็กวาดเอาเฉพาะข้างบน ใช้มือนี่แหละครับกวาดเพราะเราจะรู้ว่านี่มันเป็นมูลไส้เดือนแท้เลย ข้างบนนี่มูลไส้เดือนทั้งนั้นครับ ถ้าเราไม่เก็บก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องขึ้นมาทำกิจกรรม คือพวกนี้มันจะขึ้นมาขี้ข้างบนนะ พวกเนี้ย แล้วตัวเขาก็จะฝังอยู่ข้างล่าง เราใช้ขี้วัวนมนะในการ เนี่ยใช่เลยแล้วเดี๋ยวเราไปใส่แตง ผมจะไปใส่แตง มาดูสิ ก็ถือว่าโอเคแหละ อืมนี่คือโอ้โห original เลยไอ้ตัวนี้ยังไง ไอ้พวกนี้มันยังชื้นอยู่นะครับคือเราจะต้องแบบประมาณว่า ถ้าเกิดว่าจะเอาไปใช้จริงๆ คือใส่ได้เลยถ้าเกิดเราไปปลูกผักปลูกอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าเรา จะเอาไปขายหรือไปทำเป็นห่อแพ็คอะไรเนี้ยอาจจะต้องไปผึ่งนิดนึง แต่ของผมเจตนาก็คือปลูกผักอยู่แล้วผมก็เอามูลไส้เดือนนี้ไปใส่โคน ของ แตงกวาของถั่วฝักยาวได้เลยตอนนี้ เขาก็ขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยคือเขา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 ก็ก็ขี้นะ เนี่ยเนี่ยตัวนึงขึ้นมาเหมือนกัน ก็กวาดกวาด ก็คือเป็นการทำความสะอาดตรงตรงด้านหน้าของเขาเลยเพราะขี้เขาทั้งนั้นเลยเนี่ยเต็มเลย โอ้โหใช้ได้นะทำเล่นไปอ่ะบ่อที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปบ่อที่สอง วันนี้มาดูนะครับวิดีโอ เราเก็บกันสดๆยุ่ยมากเลย ผมจะกวาดด้านหน้าก่อน กวาดหน้าดินแบบนี้ก่อน นี่คือเขามีกิจกรรมแน่นอนถ้าแบบนี้นี่คือขี้ไส้เดือนทั้งนั้นเลยนะ จากขี้วัวเนี่ยเขาก็ย่อยย่อยย่อยเขาทานเข้าไปแล้วก็เขาก็ ผ่านลำไส้นี่เป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนี่คือถ่ายมาจากลำไส้เขาเลยนะจากลำตัวเขาเนี่ย นี่เรากวาดอย่างเงี้ย เรากวาด เดี๋ยวนะ นี่ใช่ทั้งนั้นเลยไอ้ที่แข็งๆนี่ก็คือ ยังย่อยไม่นั่น นี่ขี้ไส้ขี้วัวขี้ ขี้วัวนี่รู้สึกบ่อนี้จะเป็นบ่อขี้วัวชนนะผมไปเอามารอบแรก ซื้อของคุณลุงอะไรสักอย่างที่แกเลี้ยงวัวชน เออ ผมก็ไปซื้อของแกมาขอแบ่งซื้อมามันก็เลยแข็งๆเป็นดินผสมมาหน่อย แต่ว่าไอ้ตรงข้างบนเนี่ย คือขี้ขี้ไส้เดือนมันจะค่อนข้างที่จะไอ้นั่นหน่อย มันยุ่ยหน่อย คือยุ่ยเลยแหละ รุ่นล้วนอ่ะบอกไม่ถูกมันร่วนๆถ้าเป็นขี้วัวจริงอะบีบไปนี่มันจะแข็งเลยนะ แข็งเป็นก้อนเลยนะแต่ถ้าพอเขาย่อยแล้วก็จะผ่านลำไส้หูได้เยอะ นี่แค่สองบ่อ อ่าบ่อนี้มาดูกัน แต่บ่อนี้ค่อนข้าง มีครับมีโอ้โหยุ่ยดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันชื้นไปหน่อยบ่อนี้เพราะว่าน้ำข้างล่างมันแช่อยู่ มีอยู่มีอยู่ครับ นี่ไงตัวก็ยังมีนี่ไงตัวเขา เมื่อกี้ที่เราเจอนี่นี่ นี่นะครับอย่างนี้เลยลักษณะเขา อันนี้เหมือนกับจะยัง ยังไม่ดียังย่อยไม่ดียังเป็นไอ้นี่อยู่ ยังเป็นขี้วัวอยู่เลย อันนี้เหมือนผมจะเติมทีหลังก็เลยแหละ เขาอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย อืม อืม ไม่ค่อยเห็นนะ ยังงงอยู่เดี๋ยวต้องหาดูว่าเออมันยังไง โอเค เสร็จไปสามบ่อยังมีอีกสองบ่อนี้นะครับ เราเพิ่งลงไปด้วยไม่ถึงเดือนทีเป็นไปได้ โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน